งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ปฏิทิน สิ้นกันยา คราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย วางปากกา อำลาศิษย์ มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้าง วางพาย ไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คารวะมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุเรน ขัตติยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ สิบสี่ ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีบุตรธิดาสองคน ประวัติรับราชการ เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองบัวกาเหรียญ สปอ.พยัคฆภูมิพิสัย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองแกวิทยา สปอวาปีปทุม สปจมหาสารคาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการ สปอ ยางศรีสุราษฎร์ สปจมหาสารคาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทางการศึกษา สพปมหาสารคามเขตสอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งงาว สพปมหาสารคามเขตสอง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ สพปมหาสารคามเขตสอง รวมระยะเวลาการปฏิบัติงาน สามสิบเจ็ด ปี คติพจน์ในการปฏิบัติงาน ทำงานให้มีความสุข จงมีความสุขในการทำงาน สิ่งที่ตั้งใจทำหลังจากเกษียณอายุราชการ คือการพักผ่อนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นายสุภชัยสุวรรณพัฒน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาและที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเมืองเก่า ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองการะโก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านกระทุ่มเครือ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปี กระทรวงศึกษาธิการ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเหล่าครุประชานุเคราะห์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับ แปด โรงเรียนบ้านเหล่าครุประชานุเคราะห์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน สามสิบสี่ ปี ผลงานและความภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลครูวินัย และประชาธิปไตยดีเด่น จังหวัดบุรีรัมย์ สอง บุคลากรต้นแบบ ปฏิรูปกระบวนการเรียน รางวัลครูเกียรติยศ จังหวัดมหาสารคาม สาม รางวัลครูสุขศึกษา และพละศึกษาดีเด่น จากคุรุสภา สี่ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ระดับประเทศ ห้า รางวัลเชิดชูเกียรติครูเกษียณ คติพจน์ในการปฏิบัติงาน ทำงานอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ สิ่งที่ตั้งใจทำหลังเกษียณอายุราชการ จะยึดแนวปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และมีครอบครัวที่อบอุ่น